ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยผมเราเนี้ยกลับมามาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นคือ Crimson Cat Hoodie นะผมหรือว่าซึ่ง hood สีแดงตัวนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกได้ทั้งหมดแค่เจ็ดร้อยชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะเพื่อนส่วน map ที่เราจะต้องไปได้กันวันนี้นั่นคือ map GrandSchoolEscape นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map แล้ว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ
เอาแล้วผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมแล้วผมโดย quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนทางด้านซ้ายมือเห็นไหมเพื่อนตอนนี้เขามีอัปเดตมาใหม่นั้นเพื่อนซึ่งเหรียญเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจะใช้อยู่ทั้งหมดอยู่ที่ แปดพัน ซึ่งตอนแรกนะผมเราแค่ทำ quest รอบเดียวเนี่ยเราก็ได้ของ ยู จี ซี เลยใช่ไหมแต่ตอนนี้นะผมเขาเปลี่ยนใหม่นั้นเพื่อนเหรียญตรงนี้นะผม หกพัน เนี่ยเพื่อนๆต้องเก็บให้ครบ แปดพันนะผมถึงจะแลกของได้นั่นเองนั้นเพื่อนส่วนวิธีการหาเหรียญนั้นเพื่อนก็จะประมาณนี้เลยนะผมนี่เลยครับผมเห็นไหมมันจะมีโหมดตามโหมดต่างๆนั้นเพื่อนซึ่ง Easy เนี่ยเนี่ยครับผมได้เหรียญสองร้อยนั้นเพื่อนเล่นจบนั้นเพื่อนต้องเล่นจบถึงจะได้เหรียญนั้นเพื่อนแล้วก็ Medium เนี่ยจะได้อยู่ที่ห้าร้อย Hard จะอยู่ที่แปดร้อยนั้นเพื่อนแล้วก็ Impossible อยู่อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ยากสุดนะผมแล้วก็ยากสุดเนี่ยซูเปอร์แมนนะผมจะอยู่ที่ สามพัน นะผมประมาณนี้เลยนะผมในส่วนของที่เมื่อวานที่ผมเข้ามาเล่นนะเดี๋ยวนี้ผมแปะรูปไว้ให้นั้นเพื่อนทุกโหมดที่เราเล่นนะผมจะได้เหรียญใช่ไหมแต่ทุกโหมดนะผมผมย้ำนะเพื่อนทุกโหมดนะผมเขาจะมีเวลา delay ยกเว้นโหมด Easy โหมดเดียวนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมซูเปอร์แมนเนี่ยจะสิบชั่วโมง Impossible แปดชั่วโมง Hard หกชั่วโมงหรือเปล่าแล้วก็ Medium เนี่ยจะอยู่ที่สี่ชั่วโมงนั้นเพื่อนน่าจะประมาณนี้ผมผมก็จำไม่ได้แต่ผมจะแปะรูปไว้ให้แล้วกันนะผมเพราะเมื่อคืนเนี่ยผมก็ไม่นั่งทำมาแล้วผมทุกโหมดนั้นเพื่อนผมก็อยากรู้ไงมันจะ cooldown กี่นาทีนั้นเพื่อนถ้าเกิดคนไหนที่เล่นทุกโหมดอ่ะอันนี้เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ หกพัน พอดีนั่นเองนั้นเพื่อนก็ประมาณนี้เลยละกันนั้นเพื่อนแล้วเดี๋ยวนี้นะผมขออนุญาตรอเวลาทางด้านโหมดซูเปอร์แมนเลยละกันนั้นเพื่อนโหมดซูเปอร์แมนเนี่ยเห็นไหมเพื่อนทางด้านซ้ายมือเขาจะเขียนบอกไว้เลยว่าผมเขาจะมีสอง checkpoint แล้วก็เกิดได้ทั้งหมดเนี่ยสามรอบนั้นเพื่อนผมจะขอเล่นโหมดนี้ไปแล้วกันนั้นเพื่อนเพราะผมเล่นโหมดนี้จบปุ๊บเนี่ยผมน่าจะแลกของได้พอดีนั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีนะผมตอนเวลาตรงนี้เขา cooldown หมดเลยละกันนะผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนนั้นนะครับอ่ะมาครับผมตอนนี้เวลาน่าจะหมดพอดีนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมอ่ะนี่เลยซูเปอร์แมนนะผมตอนนี้ปุ๊บโอเค สามพัน coin กดเริ่มได้เลยนะครับเกมนี้อาจจะไม่ตัดนั้นเพื่อนใครที่ขี้เกียจดูนะก็สามารถกรอไปดูข้างหลังได้เลยนะผมเพราะ quest นี้ครับผมผมบอกเลยใน map นี้เขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยนั้นเพื่อนน่าจะเปลี่ยนช่วงปล่องลาวาเพื่อนเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมหนึ่งหัวใจก็ผ่านได้บอกเลยเกมนี้ easy นั้นเพื่อนคนไหนเล่นไม่ผ่านก็พยายามเล่นไปนั้นเพื่อนเล่นโหมดอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่โหมดซูเปอร์แมนนั้นเพื่อนค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวก็ครบนั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตวิ่งไปเลยละกันนี่เลยครับผมผมจะไม่เก็บแอปเปิลนั้นเพื่อนเพราะผมโดนทีเดียวยังไงผมก็ตายอยู่ดีนะผมอันนี้ผมจะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค ผมบอกเลยว่าเมื่อคืนนะผมผมไปลองเล่นทุกโหมดแล้วผมบอกเลย เอาผมแทบงอมมาผมเมื่อคืนผมเล่นไปประมาณสามเกือบสี่ชั่วโมงมั้งพอรอบนึงแล้วผมมันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดนาทีนั้นเพื่อนประมาณนั้นผมถ้าเล่นแบบไม่ตายเลยนะจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นเองนั้นเพื่อนกว่าจะเล่นครบห้าโหมดนั้นเพื่อนตายไม่รู้กี่รอบนั้นเพื่อนแล้วผมบอกเลยคนไหนที่ใช้ตัวจิ๋วแบบผมนะผมวันนี้ผมมีสูตร ตรงเลเซอร์ผมบอกเลยผมตายจนผมงอมอ่ะจนผมไปเล่นโหมด easy แล้วผมไปดูว่าตรงไหนว่าตรงไหนที่มันยืนแล้วปลอดภัยว่าอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนหลังๆเกมนั้นเพื่อน ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตใช้สมาธิเล่นก่อนละกันนั้นเพื่อนอาจจะพูดไม่เยอะนะผมเพราะผมบอกเลยอันนี้มันต้องใช้สมาธิเล่นนั้นเพื่อนไม่ใช้สมาธิเล่นเนี่ยทีเดียวแตกเริ่มใหม่นะผม โอเครอดปลอดภัยนั้นเพื่อนตัวเล็กเนี่ยมันกระโดดตรงนี้ไม่ถึงนะเพื่อนแล้วก็มันจะมีอีกสองจุดอะที่มันกระโดดไม่ถึงอะตรงบนโขดหินนั้นเพื่อนผมบอกเลยข้อดีตัวเล็กอะแม่งโคตรดีอะเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเขาวิ่งไปเรื่อยก่อนเลยละกันนะผมอะถึงอุโมงค์ปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นั้นเพื่อนเหมือนเดิมเลยตามทางไปได้เลยนะผมแต่อันนี้เนี่ยมันจะยากตรงที่ว่า โดยข้างหน้านี้นั้นเพื่อนเขาจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนั้นเพื่อนมันจะเป็นแบบลาวาพ่นไฟอะไรอย่างงี้นะผมก็วิ่งวิ่งไปนะผมตามทางก็กระโดดลงไปได้เหมือนเดิมนั้นเพื่อนแต่ระวังนิดนึงนะผมสำหรับคนที่กระโดดลงตรงนี้นั้นเพื่อนนี่ตรงนี้นะเห็นไหมเพื่อนๆต้องกระโดดลงไอ้บนถังนี้เท่านั้นนั้นเพื่อน ฮึบ โอเคเพราะถ้าคนไหนนะผมกระโดดเลยมาตรงนี้เนี่ยเลือดลดนะผมแล้วหัวใจเรามีดวงเดียวอ่ะเพื่อนตายหาแน่นอนไม่ต้องกลัวนะผมแล้วก็อันนี้ก็วิ่งไปตามทางได้เลยนะผมระวังเหยียบลาวาก็พอนะเพื่อน โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะผมก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนกระโดดง่ายกว่าเดิมนะ ซึ่งตอนแรกที่เขาให้เราทำเนี่ยผมบอกเลยอันนั้นนะยากกว่านี้นะเพื่อนอันนี้ละง่ายสุดละสำหรับผมนะโอเค กั้นหายใจอยู่ไม่ใช่อะไรไม่ได้ไม่พูดนะเพื่อนกั้นหายใจอยู่ <laughs> จากนั้นก็เหมือนเดิมนะเพื่อนชาร์จไอโยนลูกบอลแล้วก็อันนี้เพื่อนๆก็สามารถปีนขึ้นไปได้เลยนะครับผมด่านมันก็ pattern คล้ายๆเดิมมันเพื่อนเห็นไหมตอนแรกเราไอ้ด่านเก่าที่เขาก่อนอัปเดตมาตรงนี้เขาจะวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เขาสลับกันนิดเดียวก็ไม่เยอะมากนะเพื่อนก็สลับกันประมาณนี้เลยนะผมอ่ะขออนุญาตเก็บสามเหลี่ยมไปก่อนละกันแล้วก็โหมดนี้นั้นเพื่อนผมลืมบอกไปนะเพื่อนคนไหนนะผมที่กระโดดล่วงลงไปข้างล่างเนี่ยผมบอกเลยสู่ขิตแน่นอนนั้นเพื่อนไม่ต้องกลัวนะผมว่าไม่ตายตายห่าชัวร์ๆนะผมแค่สูงนิดเดียวเนี่ยคนไหนที่แบบเล่นโหมดอื่นเนี่ยลองกระโดดลงไปก็ได้นะเลือดมันลดนั้นเพื่อนแล้วเรามีหนึ่งหัวใจเนี่ยรับรองว่าตายห่าแน่นอนนะผมอ่ะแล้วหลังจากนั้นนั้นเพื่อนคนไหนที่ประกอบครบเนี่ยด่านที่ยากที่สุดสำหรับผมเนี่ยก็คือด่านนี้เลยเพื่อนอืมเพราะผมตายด่านเนี้ยผมบอกเลยนะตายด่านนี้ไม่รู้กี่รอบนั้นเพื่อน <laughs> นี่อ่ะผมขออนุญาตตั้งใจก่อนละกันนั้นเพื่อน โอเคโหย ทำใจอยู่อย่างนานผมบอกเลยเมื่อกี้ตัดออกละกันนั้นเพื่อนหมุนไปไม่รู้กี่ทีนะดูเวลาข้างๆก็ได้นะ <laughs> ปึ๊บโอเค นี่ครับผมอ่ะผ่านนี่ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับผมนั้นเพื่อนนอกนั้นก็จะง่ายๆนะผมดูตามคลิปไปก็ได้นั้นเพื่อนปึ๊บ ปึ๊บโอเคก็ประมาณนี้ผมเสร็จแล้วสู้บอสได้เลยสู้บอสก็เหมือนเดิมเลยนั้นเพื่อนอันนี้นะผมให้เพื่อนทำการยืนหลบๆไปก่อนนั้นเพื่อนยืนหลบให้ครบประมาณ เจ็ดแปด ก้อนนั้นเพื่อนเข้าไปปาหินทีเดียวนะผมอย่างที่ผมเคยบอกไปใน อี พี ที่แล้วนั้นเพื่อนเพราะมันจะง่ายกว่านั้นเพื่อนมันไม่ง่ายกว่าหรอกมันเร็วกว่านั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อ่ะน่าจะเจ็ดก้อนแล้วนั้นเพื่อนปาไปเลยแล้วกันนะผมสอง สาม เอ้าโอ้โหนับไงเจ็ดก้อนวะกู หกก้อนนั้นเพื่อนชิบหายละ เอ้าหกก้อนตายพอดีเอานึกว่าเจ็ดก้อนนั้นเพื่อนโอเคก็ประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนอันนี้ก็ไม่มีอะไรนอกนั้นก็เหมือนเดิมเลยนั้นเพื่อนนี่เลยครับผมพอเกิดมาปุ๊บก็จะเจอ checkpoint นี้เลยอ่ะ checkpoint รอดละผมก็น่าจะสบายๆแล้วผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ผมจะตายหรือเปล่านั้นเพื่อนแต่ที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ยไม่ตายนั้นเพื่อนเกมมันง่ายเกินนี่ไปแนวเล่นลิ้นซะแล้วอ่ะขออนุญาตวิ่งต่อเลยละกันนะครับผม เอา โอ้โหไปก่อนหนึ่งหัวใจกูพูดอยู่แบบแบบเมื่อกี้ว่าง่ายๆชิวๆโอ้โหตายหาไปก่อนนะผมข้อหาปากดีนี่เกมมันง่ายเกินอืมเมื่อกี้พี่รีบเมื่อกี้พี่ใจร้อนบอกเลย จะยากแค่ไหนวะ เฮ้บเฮ้บ เฮ้บ โอเคสวย สวยงาม สวยงาม โอเคครับผมอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเอ้ยผมลืมอ่ะคุณผู้ชมผมลืมเช็คของแล้วผมเพราะตอนที่ผมเข้ามาดูเมื่อเช้าเก้าโมงครึ่งรู้สึกออกไปชิ้นหนึ่งออกไปเท่าไหร่ละ โอเค ผมน่าจะได้เบอร์สามหรือเปล่าได้เถอะเบอร์สามนั้นเพื่อนอืมอย่าไปเล่นเลขเยอะนั้นเพื่อน <laughs> ไม่ใช่อะไรมี map อื่นที่ผมต้องทำอยู่นะผมขออนุญาตกระโดดไปต่อเลยละกันนะครับคุณผู้ชมเห็นไก่สองคนไหมผมนี่ไก่สองคนนะผม เดี๋ยวขออนุญาตแซงเลยละกัน ข้อหาไม่ตั้งใจนะผมหยอกหยอกนั้นเพื่อนอันนี้น้องในดิสนะผมกับพี่ในดิสนะ แล้วก็ตรงนี้นะเพื่อนๆตรงนี้ผมบอกเลยนี่ ที่ปัญหาของเราเอง แม่งกระโดดไม่ขึ้นนะผมนี่ต้องกระโดดปึ๊บโอเคสามที มันจะมีอีกที่หนึ่งสูงเหมือนกันนั้นเพื่อนก่อนเข้าพีระมิดอะโอ้โหกว่าจะกระโดดขึ้นตรงนั้นอะข้อหาขาสั้นก็กระโดดบ่อยนิดนึงนะผมแต่ข้อดีมันก็มีนั้นเพื่อนสำหรับขาสั้นนั้นเพื่อนเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่เลยครับผมที่ผมบอกเพื่อนๆนะข้อดีขาสั้นจุดแรกก็คือตรงนี้เหมือนเดิมนั้นเพื่อน แล้วก็มันจะมีอยู่สองจุดอะข้อดีข้อเสียก็มีสอง สองจุดเหมือนกันกระโดดไม่ขึ้นนะผมข้อดีก็มีสองจุดผมบอกเลยอ่ะขออนุญาตวิ่งต่อเลยเนี่ยผมอันนี้เราก็ไม่ต้องวิ่งหลบนั้นเพื่อนวิ่งไปเลยเรื่อยๆนะผมผมไม่รู้ว่าคนไหนที่ใช้ตัวสูงเนี่ยอันนี้เพื่อนๆสามารถวิ่งชิวๆแบบผมได้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปต่อเลยละกันนะผมดูหน้าดูหลังดีๆนั้นเพื่อน ร้อยหินมันไปแล้วเราค่อยกระโดดเอานะครับ อ่ะตรงนี้นะผมที่ผมบอกเพื่อนๆนั้นเพื่อนเนี่ยแม่งกระโดดไม่ขึ้น ต้องกระโดดแล้วแบบไถข้างๆอ่ะอืมดูดิ ข้อเสียมันมีแค่นี้แหละเพื่อนนอกนั้นก็เป็นข้อดีอืมขึ้นสิไอเวนขึ้นไป ยัง ยังอีก เฮ้ย ใครก็ได้หาบันไดมาต่อให้ผมทีนะผมกระโดดตรงนี้เสียเวลาชิบหายนะเพื่อนขึ้นไปดิ เดี๋ยวมันหมดเวลาไอ้หนุ่ม โอ้กูไม่ใช่แล้ว กูไม่ใช่แล้วนี่ โอเคแม่งว่าจะขึ้นชิบหายอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยเพื่อนด่านเหมือนเดิมก็วิ่งต่อไปได้แล้วผมผมบอกเลยเนี่ยข้อเสียมันตรงนี้แหละที่ผมหงุดหงิดนั้นเพื่อนอ่ะเรียบร้อยบอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนเหมือนเดิมนะผมอย่าเหยียบหินนั้นเพื่อนซึ่งตอนแรกเนี่ยผมมาลองเอ๊ะมันไม่เป็นไรนี่หว่าแล้วทำไมผมไปลองเล่นโหมด easy นั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยผมไปสะกิดหินเลือดลดนั้นเพื่อนแทนที่ดีก็อย่าไปโดนพวกหินนี้เลยละกันนะผมพวกหินสีแดงนะผมบอกเลยว่าโดนทีเดียวตุยแน่นอนนะผมหินมันร้อนนั้นเพื่อน ขออนุญาตปาไปเลยละกันนั้นเพื่อนจังหวะนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมอ่ะจากนั้นนะผมตรงนี้ผมจะไม่กอละกันนั้นเพื่อนแล้วก็มี checkpoint เราอย่างนี้เลย ก็น่าจะไม่มีอะไรนั้นเพื่อนรอดน่าจะผ่านชัวร์ๆแหละเนี่ยผมเพิ่งตายไปรอบเดียวแล้วใช้เวลาไป เท่าไหร่ละผมใช้ไปสิบแปดนาทีแล้วนั้นเพื่อนก็ถือว่าไวอยู่นะเพราะเวลาตอนนี้ของผมเหลือแค่อีกสิบเอ็ดนาทีเท่านั้นนะผมเอ้ยผมลืมว่ะคุณผู้ชมอ่ะผมขออนุญาตเปิดโปรก่อนเลยแล้วกันนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเราโปรนั้นเพื่อนขออนุญาตเปิดโปรก่อนเลย นี่เลยครับผมคำสั่งนี้เลยนั้นเพื่อนใครอยากผ่านนะผม นี่เลยเป็นไง สูตรนี้รับรองครับผมอาจารย์เจมส์ วิ่งผ่านเลเซอร์ไปเลยแล้วกันนี่วิ่งไปเลยครับผมปั๊บปั๊บ อืม ปึ๊บ โอเคนี่เลยครับผมเป็นไง <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลยอ่ะขออนุญาตวิ่งต่อเลยแล้วกันนะครับผม ชอบชอบโอเค แล้วพอมาตรงนี้ตรงนี้ก็ง่ายๆนะเพื่อนแต่ที่มันยากเนี่ยไม่ยากหรอกเพราะผมรู้ทริคแล้วไงไม่ใช่อะไรอะผมไปลองเล่นมาแล้วไงแล้วผมบอกเลยนะไอ้ตรงเนี้ยผมนั่งงอมอยู่นานอืมเหลี่ยมไหนมันจะผ่านว่าไม่ใช่ตรงนี้นะเพื่อนอีกอีกด่านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะผม เห็นไหมตัวเตี้ยแม่งวิ่งผ่านพอดีนั้นเพื่อนไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะผมอ่ะขอยัดวิ่งต่อเลย เฮึบเฮึบเฮึบ เฮึบโอเคนี่เลยครับผมด่านนี้นะที่ผมบอกเพื่อนๆนะผมนี่มันจะมีทริคอยู่นั้นเพื่อนสำหรับคนที่ใช้ตัวเล็กนั้นเพื่อนผมไม่รู้ว่าคนไหนที่ใช้ตัวใหญ่เนี่ยอันนี้มันจะผ่านหรือเปล่านะเคล็ดลับก็คือตรงไหนรู้ไหมเคล็ดลับก็คือการยืนเฉยๆนั้นเพื่อนอ่ะยืนแม่งตรงเนี้ย นะตรงนี้นะผมแล้วดูเลเซอร์นะ แมวไปแล้วจ้าโคตรง่ายเลยตอนแรกผมก็ไม่รู้ไงมากระโดดตายเหมือน อี พี ที่แล้วที่ผมเคยพาเพื่อนมาทำเนี่ยไม่รู้เหลี่ยมไหนนะเพื่อนแต่คนไหนที่รู้แล้วเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้นะผมแต่ผมย้ำนั้นเพื่อนไม่รู้ว่าตัวใหญ่จะใช้ได้หรือเปล่านะผมแต่ตัวเล็กเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับอ่ะกระโดดขึ้นไปได้เลยนะครับผมใกล้จะถึงละฝั่งฝันของเรา อืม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 อย่าลืมไปใช้โปรกันได้นะเพื่อนสาธุเก้าเก้านะผมพิมพ์ในช่องแชทนะผมเคล็ดลับอาจารย์เจมส์ หยอกหยอกนะผมหยอกหยอกโอเค เรียบร้อยครับผมเร็วเข้าของออกไปสามชิ้นแล้วนั้นเพื่อน สองชิ้น ชิ้นที่สามของเราแน่นอนผมบอกเลยเพิบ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 โอเค เรียบร้อยครับผมแล้วไปดูกันว่าได้ สามพัน หรือเปล่านั้นเพื่อน เนี่ยผม สามพัน ตายไปหนึ่งรอบใช้เวลาไปทั้งหมดนี้ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมเห็นไหมผมบอกแล้วเล่นรอบนึงเนี่ยถ้าไม่ตายเลยจะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนาทีประมาณนี้นะผมอ่ะเสร็จแล้วกดเมนเมนูได้เลยนะครับ อ่า จากนั้นผมขออนุญาตแลกของเลยละกันนั้นเพื่อนเห็นไหมครับเพื่อนซูเปอร์แมนเนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่สิบชั่วโมงตามที่ผมบอกไปได้เลยนะผมใครที่จะเล่นเนี่ยยังไงก็อย่าลืมคำนวณเวลาดีๆนั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตเข้าโหมดไหนก็ได้ไปแลกของนะครับผม easy ละกันอ่ะจากนั้นกดรถเข็นนั้นเพื่อน ปึ๊บรถเข็นอ่านี่ครับผมขออนุญาตซื้อเลยละกัน เกมมันง่ายเกินนะครับน้องๆอ่ะหยอกหยอก นี่ครับผมเสร็จแล้วเหมือนเดิมละกันนั้นเพื่อนขออนุญาตออกไปดูเลขสักนิดนึงว่าเราเนี่ยได้เลขที่ไหนแล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับก็จะอยู่ในส่วนของ clothing ส่วน top นั่นเองนั้นเพื่อนขออนุญาตใส่เลยละกันปึ๊บ เห็นไหมอ่ะอ๋อข้างหลังน่าจะบังเนี่ยผมเป็นเสื้อข้างในอย่างนี้นั้นเพื่อน ก็เฟี้ยวไหมก็เฟี้ยวแหละแต่ไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนขออนุญาตดูเลขก่อนจากลานะผมเลขที่ออกคือโอ้โหกูจะเอาเบอร์สามหนุ่มใครเอาเบอร์สามไปวะแม่งก็ประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนสำหรับของฟรีชิ้นนี้นั้นเพื่อนใครที่มีคำถามนะผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะใครที่อยากได้ไงก็อย่าลืมเข้ามาทำกันนะครับผม